ถ้ารักมันเศร้าก็ให้มากินเหล้ากับพี่อ่ะอ๋อ ดื่มสักแก้วดีกว่า เอ้ยรู้สึกว่าเมานิดหน่อยโอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผม JackPOT นะครับวันนี้มาอยู่ในเกม GTA V นะฮะอยู่ในเซิร์ฟ StarTown นะครับทุกคนอยู่ในเซิร์ฟ StarTown นั่นเองนะฮะวันนี้ผมจะเอา Dodge Charger ของผมเนี่ยผมไปถอยมาเมื่อวาน จะไปจกปูนเว้ยทุกคนไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะฮะซึ่งรถคันนี้นะครับผมซื้อมาในราคา 30,000 กว่าบาท บอกเลยแต่งมาแบบเกือบเต็มนะฮะ หลังจากที่แอบซุ่มฟาร์มกันนะครับ โอดเธอพุ่งจุดแน่นอนคันนี้ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปลองจกปูนกันเลยครับตอนนี้ตำรวจอยู่ในเมืองมี15คนนะฮะ15คน15คน นี่นะครับมันจะเป็นรถออกแบบแนว drift หน่อยนะครับ เอาง่ายๆก็คือรถใน Fast นะฮะรถ Fast and Furious นะครับคือผมชอบมากเว้ยทุกคน มันเท่นะฮะเป็นรถของดอมนะครับ นี่ไง ไปไม่เสียเวลากันเดี๋ยวเราไปจกปูนกันเลยครับเดี๋ยวเราไปหา เอาแบบใกล้ๆตำรวจดีกว่า นี่ไงตึกแดงตึกแดงเดี๋ยวผมไปตึกแดงดีกว่าทุกคน ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงเว้ย ซึ่งรถคันนี้มันไม่ได้แรงมากเลยครับมันวิ่งอยู่ที่180นะครับ แต่ผมจะเล่นลายเอานะฮะ เล่นจุกเอาครับเล่นจุกเอาครับ ไม่ไง มันยืนรอเลยว่ะทุกคน โอเคโอ้ยแก๊งว่ะแก๊งว่ะ4 นาที หาจุดอื่นแล้วกัน บอกเลยคันนี้ตึงสุดครับตึงเหมือนหนังยาง <laughs> เราไปตึกฝั่งนู้นดีกว่าครับ มันอาจจะมีปูนนะฮะ เนี่ยมันดิฟได้ครับเท่ครับผมชอบครับรถดิฟนะฮะ เราไปตึกด้านหน้ากันเลยครับ มันค่อนข้างที่แบบคุมยากนิดหน่อยครับเพราะว่ามันสะบัดนะครับ แต่มันเท่ครับผมชอบมาก เราขึ้นตึกไปเลยครับ มันเป็นรถออกแนวคลาสสิกหน่อยนะฮะ เขาเรียกว่าอะไร Dodge Charger หรือเปล่าครับผมน่าจะใช่นะฮะ6 นาที 5 นาที ต้องรอว่ะทุกคนผมว่าต้องรอว่ะ อันนี้7 นาทีเพิ่งจบไปแน่นอนครับ ไม่เสียเวลาขี่รถหาดีกว่า ว้าวเรียบร้อยกู ต้นมันไม่ค่อยได้ฮะแต่ว่าปลายมันได้ครับ ถ้าได้ไหลก็คือไหลเลยครับ ถ้าได้ไหลก็คือไหลเลย เราไปตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้ ผ่านมา2ตึกเรายังไม่ได้จกเลยครับ หามันเอ้ย สักลูกก็ยังดีอะครับ อยากเจอตำรวจอะไรเงี้ยอยากรู้ว่ามันหนีได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่10 นาทีว่ะ9 นาที ถ้าผมรอลูกนั้นก็น่าจะได้ว่ะแต่มันแก๊งมันคุมว่ะ คุมสถานการณ์ จะลงยังไงวะเนี่ย รถแม่งต้นไม่ได้ด้วย นี่ไงเราเจอลายนี่ลายนี่ ลายขอบปูน ชนเสาลายขอบปูน ไป วู้ นี่มีงงมีงงรถสปอร์ตมีงง รถสปอร์ตมีงงเดี๋ยวไปตึกหน้ากันเลยครับ บอกแล้วอย่าให้ได้เฉิดฉายครับคันนี้ แม่งจีหาปูน2-3 ตึกเลยไม่ได้ปูนเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยว แวะดูอีกรอบนึง มันโอ้โหมันยืนรอเลยว่ะ มันยืนรอเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวไปตึกหัวมือแล้วกัน เรียกตึกอะไรไม่รู้ผมเรียกว่าตึกสูงนะตึกกระหลัด ตึกแลนส้มอะผมเรียกตึกแลนส้ม นี่ตึกนี้ตึกนี้ทุกคนตึกนี้ มันรอเลยว่ะ ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย6 นาที6 นาที มันต้องรอว่ะ กี่นาทีวะเนี่ย โอ้เวลาเท่ากันว่ะ เอาเทสลามาจอดตรงนี้วะเนี่ย เอาเทสลามาจอดตรงนี้วะ ไม่รู้เรื่องเว้ย เอาเทสลามาจอดวะเนี่ย เอาเทสลามาจอด เทสลามาจอด อุ้ยโทษทีครับโทษที ไม่รู้ว่ามีคน ขอโทษทีครับโทษทีโทษทีรถเบรกไม่อยู่ ขอโทษด้วยนะครับ อย่า ละไปแล้วกู จะไปตึกขวามือดีกว่าตึกปูนตึกปูนเขาเรียกตึกปูนครับ อุ้ย ครับขอโทษครับพี่ชาย ปล่อยกูไปละไอ้สัตว์ มา กู8 นาทีว่ะ จะได้จบไหมเนี่ยวะเนี่ย หรือว่าตำรวจมันไม่ไล่วะทุกคน เนี่ย16 คนแล้วครับ 4 นาทีเว้ย จองแม่งเลย จองลูกนี้เลยครับจองกองนี้เลยครับทุกคน ยืนจองเลยครับ ยืนจองกองนี้เลย ทำอะไรอะทำอะไรครับ
จกปูนครับพี่
ทำอะไรครับ
จกปูนครับ
เฮ้ยจกด้วยครับจกด้วย
นู่นนะครับฝั่งนู้นเลย
ต้องเอากองนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับพี่
<laughs> โอเคครับ เฮ้ยไอ้หนุ่มอย่าเว้ย จองเลยครับจองเลยครับกองนี้จองเลยครับอย่าครับ ปูนแม่งหายากโคตรทุกคนใน StarTown ขายลูกละ 3,500 ถึง 3,600 บางที rate 3,700 เลย เอาแล้วเสียงบอกครับผม ไม่รู้ผมจะโดนตำรวจไล่ไหมนะเพราะว่าเคสน่าจะเยอะครับ ตอนนี้ตำรวจอยู่ที่16 คนตอนนี้ตำรวจอยู่ที่16 คนว่ะ เดี๋ยวรอครับรอเลย ผมว่าตึกนู่นนะครับ นู่นน่ะฝั่งนู่นน่ะแม่งเขาน่าจะแบบให้จกเนาะเนี่ยปูนฝั่งเนี้ยชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4เนี่ย มันเยอะ ก็ตึกฝั่งนู้นด้วยครับ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วสายจกปูน กับจกสายไฟ เรายืนรอเลยครับเหลือ1 นาทีเว้ยโอ้ยมันมีคนว่ะเห็นป่ะทุกคน เดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่ะ ส่องกล้องให้ดู เมื่อกี้ผมเห็นคนขึ้นไปเว้ย น่าจะให้จกครับผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมเพิ่งว่านี่ไงที่เห็นคนเปล่า นี่ไงน่าจะให้จกเพราะว่าผมก็เพิ่งได้รถมาวันนี้ผมเพิ่งจกวันแรกเลยครับ มารอนะครับ รอยาวๆที่ StarTown ครับ อุ้ย เนี่ยเกือบเป็นสังไอ้นั่น เกือบเป็นศพครับเดี๋ยวผมจะไปตึกใหญ่ด้วยไปทุกคน ว่าผมไม่โดนแน่นอนตำรวจวันนี้ ถ้ามีก็คงไล่ไปแล้วไปครับ นี่ไงเสร็จผม ไอ้เหี้ย คือแบบพลาดว่ะ โอ้ยเหี้ยพลาด จอดยืนรอตั้ง4 นาที ไม่เป็นไรเว้ยกองแรกเว้ยทุกคน กองแรกของหลายเดือนเลยครับมันไวว่ะมันไวมากเลยเมื่อกี้ตั้งตัวไม่ทันตั้งตัวไม่ทันเดี๋ยวกองใหม่กองใหม่ มันห้ามพลาดไปทุกคนถ้าพลาดคือแบบ คือแบบไม่ได้เลยว่ะ ถ้าพลาดคือแบบไม่ได้เลยว่ะ สารอตั้งหลาย หลายนาที ตั้ง4 นาที ไงแม่ง11 นาทีว่ะ โอ้โหไอหาเนี่ยมันขี่มอเตอร์ไซค์จกปูนเลยว่ะ ไงเจอลงแบบทันใจลงแบบทันใจ วางไปหนึ่งที เดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้โหปูนฝั่งนี้ไม่มีว่ะ เย้ย แล้วกูจะได้ปูนไหมเนี่ยวันเนี้ยโอ้โหปูนแบบหายากโคตรเลย สักลูกก็ยังดีเว้ยแม่งผมแม่งทำพลาดว่ะเมื่อกี้ โอ้โห บอกตรงเลยทุกคน มิน่าทำไมปูนมันขายแพง นี่ไงครับเพราะว่ามันต้องรอแล้วก็ ถ้าพลาดก็คือไม่ได้ 3,000 3,000 3,500ประมาณ 3,500ทุกคน นะครับเหลือ1 นาทีฮะ50 วิสุดท้าย แล้วผมก็คิดว่ามันอาจจะได้ เลยผมจะจกปูตั้งนานแต่ผมไม่เคยพ่ายว่าโหมาไปเป็นแรปเลยว่ะ นี่ได้สักลูกก็ยังดีครับ ถึงไม่โดนตำรวจไล่ก็ได้สักลูกก็ยังดีเว้ยทุกคนมาประเดิมรถใหม่วันนี้10 วิเว้ย10 วิเว้ย10 วิเว้ย เหลือ10 วิเว้ย7 วิเว้ย ไอ้เหี้ย มันใกล้เกินมันใกล้เกิน มันใกล้เกินมันพลาดว่ะมันพลาดว่ะทุกคนพลาดว่ะ พลาดว่ะเฮ้ยพลาดไปกองสองแล้ว มันอยู่ใกล้อะฮะผมกดไม่ทันว่ะ นี่ผมต้องได้สักลูกเว้ยทุกคน งั้นผมไม่ยอมว่ะ ไปกองนี้กองนี้กองนี้ โอ้โหแม่งเอ้ยพลาดว่ะเฮียแม่งลนเกินไอสัตว์เอ้ยแม่งลนเกินแม่งลนเกิน ใจเย็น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  <laughs> เฮียมีบีบแต่มีบีบแต่ เว้ย ก็ได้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  มาสมาธิ1 2 3นี่ไงนี่ไงนี่ไง บอกตรง บอกตรง มันต้องไวครับต้องไว <laughs> ผ่านมาตั้งหลายกองสัตว์ เพิ่งได้กองเดียว โอ้โหทุกคน เพิ่งได้กองเดียวโอ้โห ผมนี่มันเกือบท้อเลยเมื่อกี้ ได้ปูนตั้งหนึ่งลูกว่ะสงสัยตำรวจน่าจะไม่ไล่ครับเพราะว่าคนมันเยอะจกเยอะครับ คนมันจกเยอะนะฮะได้มาหนึ่งลูกแล้วครับ โอ้โหเอาแบบ รถผมจากแบบ สภาพดีๆโหจกได้หนึ่งถุง ดูดิ เฮียเอ้ยยับหมด ยับหมดเลยยับหมดเลยโอเคครับผมทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะฮะวันนี้มาจกปูนให้ดูว่าแม่งจกยากหรือไม่ยากแล้วก็เอารถมา test ด้วยนะครับซึ่งผมได้ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนะยังไม่ได้ลองจกปูนเลยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับบ๊ายบายทุกคน